สวัสดีค่ะ ช่องแม่ดากกอกนะคะ โอ้โหตะกี้นอนอยู่นะคะ ตอนนี้ พอตื่นก็หิวแล้วนะคะ หากินนม แม่ไม่อยู่นะคะ แม่ไม่อยู่ จะหากินนมนะคะนี่ เดี๋ยวลองเอาหัวอาหารมาให้ หิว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 นมหิวนม เริ่มร้องแล้วร้องแล้ว แม่ไม่อยู่ แม่ไม่อยู่จะหากินนม หิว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  เพิ่งจะลืมตานะคะ เพิ่งจะลืมตา ไหนดูสิ ไหนจะลืมตาหรือยัง โอ้ ลืมตาแล้ว ดูขาสิ ขา ขาว หน้าดำ อย่ายุ่ง อย่ายุ่ง วันนี้ก็อีกกลุ่มหนึ่งนะคะนี่ อันนี้มี7นะคะ แม่นี้มี7แต่ แม่ทับไป2ตัวนะคะ เสียไป2ตัว เหลือ5นะคะ โอ้ยหิวละสิ หิวละสิ เดี๋ยวเรา มากินแล้ว มากินขนมเร็ว กินขนมเร็ว นี่ มากินกินกิน ยังไม่รู้จักกินเลย ติดคอ อ้าว ติดคอ เคี้ยวได้ไหม เคี้ยวได้ไหม ติดคอ ติดคอ ทะเลาะกันแล้วอันนี้ อันนี้จะทะเลาะกัน อย่าทะเลาะกัน อย่าทะเลาะกัน กินขนมกันดีกว่า แย่งกันแล้ว แย่งกันแล้ว มาเร็ว มากินเร็ว มากินเร็ว ติดคอ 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 นี่น้องๆกินขนมกันแล้ว เริ่มจะกินเป็นแล้วนะนี่ อ้าวหมดซะแล้ว อย่าแย่งกันลูกอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันลูกอย่าแย่งกัน มาแบ่งกันกินคนละเม็ดสองเม็ด โอ้แย่งกันใหญ่เลย เอา แย่งกันแย่งกันแย่งกัน แบ่งกันกินลูกคนละเม็ดสองเม็ดไม่ต้องแย่งกัน เดี๋ยวแม่เอาลงมาไว้ตรงนี้ นี่เอากินกิน อ่ะนี่กินเลย นี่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  นี่ เอากิน เอากิน กินเลยกินเลยกินเลยอย่าแย่งกัน ไม่ต้องแย่งกันกินเลย โอ้เริ่มจะกินเป็นแล้วนะคะนี่ เริ่มจะหิวแล้วเริ่มจะกินเป็นแล้ว มันแข็งมันจะติดคอ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ